月曜日。
เกซึโยบิ อันนี้คือการเขียนเต็มรูปแบบนะคะ ที่แปลว่าวันจันทร์ค่ะ
火曜日。
ไคโยบิ แปลว่าวันอังคารค่ะ
水曜日。
ซุยโยบิ วันพุธค่ะ
木曜日。
โมคุโยบิ วันพฤหัสค่ะ
金曜日。
คิโยบิ วันศุกร์ค่ะ
土曜日。
โทโยบิ วันเสาร์ค่ะ
日曜日。
นิจิโยบิ วันอาทิตย์นะคะนะ ก็คือตามที่เราได้เรียนอ่านไปแล้วล่ะค่ะว่าจะมีวันแบบต่างๆนะคะนะ ซึ่งเขาก็จะใช้คำว่าโยอึใส่ขั้นลงไปค่ะ
今日。
เคียว ที่แปลว่าวันนี้นะคะนะ
明日。
อาชิตะ แปลว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
あさって。
อาซาสเต ก็คืออีกสองวันถัดไปหรือต่อต่อไปนะคะนะ เร็วๆนี้ค่ะ ก็คือนั่นแหละค่ะ the day after tomorrow นะคะนะ
昨日。
คิโน เมื่อวานค่ะ
おととい。
โอโตโตย เมื่อวานซืนนะคะนะ ก็คือสองวันก่อนค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
平日。
เฮจิสึ วันสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนะ
週末。
ชูมาสึ ก็คือสัปดาห์ที่จะถึงนี้ค่ะ
私。
อันนี้ก็คือคำว่าฉันนะคะนะ วาตาชิค่ะ
私たち。
วาตาชิตาชิ ก็คือวาตาชิแล้วตามด้วยคำว่าทาชิ หมายถึงฉันแล้วก็พวกฉันทั้งหมดนะคะนะ หรือเราแล้วก็พวกเราทั้งหมดค่ะ
私。
อาตาชิ หมายถึงตัวของฉันเองคนเดียวนะคะนะ
僕。
โบคุ แปลว่าผมหรือกับผมนะคะนะ
俺。
โอเร แปลว่าผม แต่แปลว่าไม่ค่อยสุภาพนะคะนะ
あなた。
อานาตะ คุณน่ะ หรือก็คือคุณนะคะนะ
君。
คิมิ ก็คือคุณเหมือนกันค่ะ แต่เป็นรูปสุภาพกว่าค่ะ
お前。
โอไม่ ก็แปลว่าคุณนะคะนะ แต่ แต่อยู่ในความหมายที่ไม่สุภาพค่ะนะ